งจะแหบแห้งไป <laughs> ต้องไปจิบน้ำนะคุณแม่ย่าเนาะสวัสดีจ้าดีใจที่นะคุณยายดำนะคะคุณยายดำบอกสวัสดีค่ะนะสวัสดีเช่นกันค่ะคุณยายดำสวัสดีนะคะนะคะคุณมโนดนะคะ เปิดบ้านนะคะเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะ ในช่วงของเวลา ทักทายจับไม้จับมือกันได้นะคะคุณยายสมศรีน้องพรรษานะ ก็ออกอากาศจังหวัดชลบุรีนะคะ ส่วนพี่เหมียวทักทายกับคุณแม่แก้วแฟนเพจนะคะ ขอบคุณคุณแม่แก้วด้วยนะคะคุณแม่แก้ววันนี้เนาะนะมาให้นะ เปิดบ้านนะคะเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะ ในช่วงของเวลาพูดคุยกันนะคะ ขอขอบคุณระบบ AI ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เนาะนะคะคุณมาโนชนี่ก็เป็น ผู้รู้นะฮะ ก็คอยให้กำลังใจนะฮะให้ไปพิมพ์วัดนะคุณดอกรักดีอันกองนะสวัสดีจ้าคุณมุชชัยรัตน์จ้า น้องพินก็ขอให้ผ่านไวๆสวัสดีทักทายเนาะ แม่ย่าหลานหลายบอกไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> เช่นกันเนาะนะคะเพื่อนทำนะคะเวลาเพื่อนๆเนาะชาวครีเอเตอร์ที่เข้ามาในห้องไลฟ์สดนะคะ มาให้กำลังใจกัน นะแล้วก็คุณอัมพรบุราคร แม่แก้วนะคะสวัสดีจ้ากับน้องดอกรักเรียนกองนะคะคุณอัมพีนะคะเช่นกันนะคะ กับคุณพวงแก้ววงศกุลนะคะสวัสดีมีความสุขค่ะ ดำก็สวัสดีค่ะทักทายกับ น้องพินสายพินนะคะอ๋อน้องพินบอกไม่ได้ไลฟ์ค่ะพี่อ๋อ ระบบ AI ด้วยเนาะนะคะก็มีลมนะมันมีลมพัดก็มาเนาะคล้ายๆว่าฝนจะตกเนาะแต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะตกหรือเปล่าไปฟังดูไปได้ความรู้มานะคะ เราต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะคะ เขียวหมดแล้วนะตอนแรกก็ติดแดงเนาะนะคะมีแดงมีอะไรแต่นี้ก็ปรับปรุงนะคะ ไปนี่แหละแป๊บหนึ่งนะที่เปิดบ้านก่อนจ้า 11 โมงแล้วจ้านะคะจ้าน้องสาวรักษ์เนาะอันนี้ก็เลย 11 โมงแล้วนะคะจ้า น้องพินนะคะ คุณยายดำนะคะสวัสดีคุณมโนดเกิดสุขเช่นกันนะคะคุณยายดำนะคะคุณยายดำบอกสวัสดีค่ะนะคะ คุณยายไดให้ห้องไลฟ์สดของสุมิตาออกเองนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะวันนี้มีเพื่อนใหม่ๆมาขอบคุณระบบ AI ด้วยนะคะที่ ชายหาดบางแสนเนาะช่วงเย็นๆนะไปนั่งกินลมชมวิวกันนะ ประมาณ5 โมงมโนดเกิดสุขนะคะยินดีต้อนรับนะคะแม่แก้วแฟนเพจนะคะบอกว่ามาครั้งแรกเนาะนะคะ น้องพินก็สวัสดีท่านนะคะตั้งใจอยู่ว่าจะให้ได้นะ เพิ่มจำนวนคลิปเนาะเผื่อว่าจะได้ผ่านแล้วก็เนาะต้องปรับนะปรับทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะนะในเรื่องของนะคะคุณย่าหลานหลายเนาะคุณย่าก็ขอตัวไปก่อนเนาะนะคะคุณย่าวันนี้มีคุณย่าคุณยายนะคะแล้วก็คุณแม่คุณแม่แก้วนะคะแม่แก้วเดินทางมาไม่ถึงกันเลยนะคะคุณระบบ AI นะคะ สุมิตาก็นั่งพูดอยู่คนเดียวนะคะรายงานยืนยันตัวตนเพื่อนๆไปด้วยนะคะนะคะทักทายกัน น้องพวงแก้ววงศกุลนะคะนี่ก็สาวงามจากนครราชเขียวทักษพรนะคะบอกสวัสดีการเชื่อมต่อช้า <laughs> นะคะ คุณการเชื่อมต่อช้านี่นะคะแม่ ผู้มีอารมณ์ดีนะอารมณ์ขันนะ แม่แก้วแฟนเพจก็ทักดีขึ้นนะมีประสิทธิภาพดีขึ้นคุณขวัญเดือนบอกขอเดินทางต่อนะคะนะขอบคุณค่ะน้องขวัญเดือนนะโชคดีนะคะน้องขวัญเดือนนะคะสวัสดีค่ะคุณเสาวลักษณ์นะคะเสาวลักษณ์เกิดอุ่มเนาะน้องพินทักทายกับน้องเสาวลักษณ์นะฮะ ยังได้ตกนะจะเรียกว่าตกแบบ พรมถนนนะไม่ให้มีฝุ่นใช่ไหม ครับ ค่ะยินดีค่ะยินดีรับกำลังใจนะคะจากคุณมโนดเกิดสุขเนาะนะคะมาให้ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ค่ะอ๋อของพินอังคารพุธอ๋อวันอังคารพุธนะคะ คุณยายดำนะสวัสดีค่ะทักทายกับสวรักษ์นะคะสวรักษ์ก็เนาะเราก็รู้จักราชสีมานะคะ ขอบคุณนะคะนะสุมิตาก็ขออนุญาตเนาะนะคะปิดบ้านนะคะคืนเวลาให้กับ ของประเทศไทยนะคะก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เป็นเพื่อนกันได้ คุณเขียวหมดแล้วนะตอนแรกก็ติดแดงเนาะนะคะมีแดงมีอะไรแต่นี้ก็ปรับปรุงนะคะ ไปนี่แหละไป ที่ อะไรล่ะ เจอกันตั้งแต่สะสมนาทีจนกระทั่งน้องเขาผ่านเลทนะวันนี้แม่แก้วแฟนเพจก็มาให้กำลังใจนะคะ มาทักทายพูดคุยเนาะนะฮะแม่แก้วก็บอกตอนช่วงสะสมนาทีบางทีก็ไม่ค่อยได้ดู นาทีของตัวเองเท่าไหร่นักหรอกนะก็ นะถึงนะฮะ มาเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะ ในช่วงของเวลา ค่ะแม่แก้วก็บอกยินดีนะคะยินดีที่ได้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา เราก็ส่งความสุขให้กันทุกวันนะคะช่วงไลฟ์สดเนาะนะคะเพื่อนมาจะเป็นเพราะช่วงหน้าฝนหรือเปล่าเนาะสัญญาณก็ ไม่ค่อยดี บางวันไปนั่งอยู่ในครัวหลังใด เนี่ยเดี๋ยวพอลงจากไลฟ์สุมิตาก็ตอบคอมเมนต์ก็หาข้าวเที่ยงกินนิดหน่อย หาทำคลิปบ้าง <laughs> ผ่านมาเช่นกันนะฮะ ก็สนับสนุนนะฮะสนับสนุนให้กำลังใจถึงเพื่อนๆที่จะผ่านไปแล้วกับระบบ AI อยู่ ท่านใดเนาะจะมานะคะทักทายพูดคุยกับสุมิตามาช่วยเปิดบ้านในห้องไลฟ์สดนะคะของสุมิตานะคะ วันนี้นะคะคุณระบบ AI เนาะได้ พาเพื่อนให้เปิดช่องเนาะให้เพื่อนใหม่ๆได้เข้ามาทักทายกับสุมิตาออกเองนะคะนะคุณมาริวันน้องสวรักษ์นะคะนะแม่แก้วแฟนเพจนะคะบอกว่ามาส่งกำลังใจจ้านะจากนครพนมเนาะมาไกลนะ คุณแม่แก้วแฟนเพจนะคะก็สวัสดีจ้าน้องยุพินนะคะน้องยุทักทายกับน้องยุพินฟองเกิดนะคะ4นะคะ มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเป็นประจำประจำนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัส แม่ย่าหลานหลายบอกขอตัวไปต่อจ้านะจ้าขอบคุณนะคะแม่นะคะ คุณแม่แก้วบอกโอ้ยังไม่ผ่านจ้า ยังไม่ผ่านสุมิตาก็ขอเป็นกำลังนะคะคุณมาโนชนี่ก็เป็น ผู้รู้นะฮะ ก็คอยให้กำลังใจนะฮะให้บายบายใจให้เช่นกันนะคะ คุณแม่แก้วอยู่ในช่วงของสะสมนาทีอยู่เปล่าคะ นะ มีช่วงไลฟ์สดช่วงไหนเนาะก็ ขอบคุณนะคะผ่านมาเจอนะเห็นห้องสุมิตาไลฟ์สดเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านกำลังใจให้ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะวันนี้เนาะเพื่อนๆก็มีทั้งไปพิมพ์วัดนะคุณดอกรักดีอันกองนะสวัสดีจ้าคุณมุชชัยรัตน์จ้า น้องพินก็ขอให้ผ่านไวๆทักทายจับไม้จับมือกันได้นะคะคุณยายสมศรีน้องพรรษานะ ก็ออกอากาศจังหวัดชลบุรีนะ ส่วนพี่เหมียวทายกับน้องยุพินฟองเกิดนะคะนะคุณแม่แก้วแฟนเพจนะคะทักทายกับยายดำนะสวัสดีจ้า นี่อ๋อ ขออภัยนะคะ วันนี้พูดไปก็จะเสียงจังหวัดนครปฐมค่ะแม่แก้วนะคะ ก็เป็นก็เรียกว่าเนาะ ให้กำลังใจว่า AI ก็ให้เราได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะเราก็มีความสุขนะคะสุขในการทำงานพอว่างเราไปตรงไหนได้หยิบโทรศัพท์ปีนี้น้ำค่อนข้างจะน้อยหน่อย น้ำค่อนข้างจะน้อย แล้วนะ เพื่อนๆนะฮะ